สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนี่คือต้นพญานาคราชใบด่างที่เราปลูกไว้ได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ พญานาคราชเขาจะชอบแสงแดดมาก ถ้าแสงแดดมากไปเขาจะแดงสวยเป็นอย่างมากเลยค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนใบเขาจะออกเป็นสีทองทองค่ะ ช่วงนี้เขาแตกกิ่งขึ้นมาแน่นเลยค่ะ เมื่อแน่นเกินไปฝนตกก็ทำให้เขาเน่าได้ค่ะ วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์เพื่อแยกเขาไปปลูกในกระถางใหม่ค่ะ เราจะใช้มีดที่คมๆหน่อยค่ะ ตัดเลือกกิ่งที่แน่นๆออกมาค่ะ เราจะตัดเป็นปากฉลามเลยค่ะ ส่วนกิ่งยาวๆเราจะเว้นไว้ให้เขาเลื้อยลงค่ะ เมื่อเขาเลื้อยลงก็จะสวยงามเป็นอย่างมากเลยค่ะ เราเลือกกิ่งที่ซ้อนๆกันออกมาค่ะ เราได้แล้วค่ะ 3 กิ่ง วันนี้เราจะชำให้ชมกัน 3 กิ่งค่ะ ใบตรงโคนนั้นเราจะเด็ดออกค่ะ เมื่อเวลาที่เรารดน้ำเขาจะได้ไม่เน่าด้วยค่ะ วันนี้เราจะปักชำเขาด้วยทรายค่ะ จะเป็นทรายอะไรก็ได้ค่ะ ก้นกระถางนั้นเราจะรองด้วยกากมะพร้าวสับหรือใบไม้เพื่อไม่ให้ทรายเขาร่วงลงไปค่ะ วิธีการปักชำของเรา เราจะทำแบบง่ายๆเลยค่ะ ส่วนต้นพญานาคราชที่เราตัดมาแล้วจะเป็นยางๆ เราจะนำผ้าเช็ดหรือเอาไปล้างก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างก่อนค่ะ บางคนจะทาด้วยปูนแดงค่ะ เราทดลองมาแล้วค่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ปูนแดงเขาก็งอกเป็นอย่างดีและไม่มีแผลด้วยค่ะ เราปักชำลงไปเลยค่ะ การปักชำนั้นเราไม่ต้องปักชำเขาจนแน่นเกินไปค่ะ การปักชำด้วยทรายทำให้เขาไม่เน่าและแตกรากออกมาอย่างเร็วมากเลยค่ะ ซึ่งเราทดลองมาแล้วค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะรดน้ำตามค่ะ หลังจากนี้เราจะดูที่หน้ากระถางค่ะ เมื่อทรายยังไม่แห้งเราจะไม่รดน้ำเลยค่ะ ถ้าเรารดน้ำเขาแฉะจะทำให้เขาเน่าได้ค่ะ นี่คือกระถางที่เราปักชำไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ ไม่ถึงอาทิตย์เขาสามารถแตกรากออกมาให้เราเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะ กระถางเขาออกมาดูค่ะ เราจะเอาทรายออกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชำไว้ในดินค่ะ เพราะว่าการชำในทรายนั้น เขาไม่มีธาตุอาหาร เราชำไว้แค่ให้รากเขางอกมาเท่านั้นเองค่ะ การปลูกเราจะไปปลูกไว้ในดินค่ะ เมื่อมีธาตุอาหารเขาจะเจริญเติบโตได้ดีและมีกิ่งแขนงออกมาให้เราเยอะค่ะ ส่วนดินที่เราจะปักชำเราจะใช้ดินร่วนในสวนและปุ๋ยคอกเท่านั้นเองค่ะ เรารดน้ำก่อนที่เราจะเอาต้นเขาลงไปปลูกค่ะ เป็นการปลูกแบบง่ายๆเลยค่ะ เขาไม่ต้องการธาตุอาหารที่เยอะมากค่ะ ถ้าเราใส่ปุ๋ยเยอะเค็มจนเกินไป เขาก็จะเน่าได้อีกค่ะ พญานาคราชเขาจะไม่ชอบที่ร่มจนเกินไป เขาจะชอบที่มีแสงแดด จะทำให้ใบเขาเป็นสีแดงสวยเป็นอย่างมากเลยค่ะ นี่คือ กิ่งที่เราปักชำเสร็จแล้วค่ะ ส่วนที่เราปักชำก่อนหน้าเขาเริ่มที่จะออกเป็นสีแดงแล้วค่ะ ส่วนกระถางใหญ่ กิ่งที่ยาวๆ เดี๋ยวเขาจะเลื้อยห้อยลงมาค่ะ ก็จะสวยงามเป็นอย่างมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเขาไปแขวนไว้ที่เดิมค่ะ และนี่คือการปักชำพญานาคราชใบด่างแบบง่ายๆที่เรานำมาให้ชมกันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ